พี่น้องพร้อมที่จะฟังพระวจนะของพระเจ้าที่จะมาถึงเราทุกคนในวันนี้แล้วเอเมนไหมคะ ใครพร้อมแล้วขอชูมือหน่อยค่ะ เอเมนพี่น้องทางบ้านพร้อมไหมคะ นะคะเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่พระเจ้ามาตรัสกับเราผ่านพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะให้เราอธิษฐาน ขอฝากเวลาต่อไปนี้ไว้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยกันดีไหมคะขอพระวิญญาณเป็นผู้ตรัสกับเรานะคะ สรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าลูกอธิษฐานขอพระเจ้าสำหรับเวลาต่อไปนี้ข้าแต่พระเจ้าให้เป็นเวลาของพระองค์เป็นเวลาที่พระองค์นั้นจะทรงตรัสกับพี่น้องในห้องนี้แต่ละคนแต่ละคนข้าแต่พระเจ้าแต่ละคนจะได้ยินไม่เหมือนกันแต่ละคนจะได้ยินได้เรียนรู้ได้รับรู้ได้ คำแนะนำได้คำปรึกษาจากพระเจ้าไม่เหมือนกันข้าแต่พระเจ้าเพราะว่านี่เป็นเลมานี่เป็นพระวจนะเป็นถ้อยคำพิเศษเจาะจงไปถึงเขาแต่ละคนข้าแต่พระเจ้าและเราเชื่อว่าวันนี้เป็นวันที่พระองค์ได้ทรงตั้งไว้พระองค์เจ้าค่ะเป็นวันที่ดีเป็นวันที่ยอดเยี่ยมเป็นวันที่พระพรจะมายังชีวิตของเขาข้าแต่พระเจ้าเพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงตั้งเขาทุกคนไว้ในโลกนี้เพื่อให้เกิดผลเพื่อให้เขานั้นได้ฉายแสงเพื่อให้เขานั้นได้เป็นพรแก่คนมากมายเราถูกสร้างมาอย่างมีวัตถุประสงค์ข้าแต่พระเจ้าและวันนี้เราจะเข้าใจถึงวัตถุประสงค์นั้นที่พระเจ้าได้ตั้งเราไว้ที่พระเจ้าได้เลือกเราไว้และที่พระเจ้าจะใช้เราเราอธิษฐานและขอฝากเวลาต่อไปนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า แล้วคนของพระเจ้าบอกว่าอาเมนเอเมน นะคะ พี่น้องคะ ข้าพเจ้า พี่น้องมีใครได้มีโอกาสรับชม การถ่ายทอดสดของพิธีไว้อาลัยของคุณแตงโมบ้างคะมีไหมคะ นะคะถ้าใครยังไม่มีโอกาสได้รับชมนะคะก็อยากหนุนใจพี่น้องนะคะให้พี่น้องได้มีโอกาสได้ รับชมนะคะฝนเชื่อว่านี่เป็นหนึ่งในพิธีไว้อาลัยคริสเตียนที่ ดีที่สุดพิธีหนึ่งนะคะที่ฝนเคยได้ไปร่วมนะคะ ฝนได้รับสิทธิพิเศษนะเมื่อวานนี้นอกจากวันศุกร์ได้ชมถ่ายทอดสดแล้วเมื่อวานนี้ไปร่วมพิธีด้วยนะคะเราก็สัมผัสถึงการทรงสถิตของพระเจ้าในตลอดทุกโปรแกรมนะคะ การเจิมของพระเจ้าลงมายังทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในโปรแกรมนี้จริงๆนะคะแล้วก็ พี่น้องคะที่สำคัญที่สุดคือนะคะ คนมากมายนะคะได้รับชมพิธีไว้อาลัยนี้ แค่ผ่านช่องทางเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะคะของคริสตจักรแต่ละคริสตจักรนะคะที่แชร์ออกไปนะคะ ฝนเชื่อว่าพี่น้องในห้องนี้หลายคนก็ได้มีโอกาสแชร์ต่อออกไปด้วยพี่น้องทราบไหมคะว่ามีคน2วันที่ผ่านมาเนี้ยนะคะมีคนเข้ามาวิวดูเนี่ย ไม่ต่ำกว่า2ล้านคน มีคนมากมายนะคะแชทเข้ามานะคะ ใน Facebook นะคะทั้งใน YouTube และ Facebook Live นะคะ บอกว่าอยากรู้จักพระเจ้าประทับใจงานไว้อาลัยของคริสเตียน แตกต่างจากพิธี อื่นๆที่เขาเคยไปร่วมมาสัมผัสถึงความรักของพระเจ้าทำไมพิธีคริสเตียนถึงได้อบอุ่นขนาดนี้ อยากรู้จักพระเจ้าจะต้องทำยังไง พี่น้องคะ เมื่อวานนี้คือพอจบ โปรแกรมนะคะฝนได้มีโอกาสอันนี้ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ส่วนตัวเลยที่เขามีการทำ record ไว้เลยนะคะว่า เนี่ยเฉพาะแค่ช่องทางเขาอย่างเดียวเนี่ย100 กว่าคนเท่าที่บันทึกได้ตอนนี้อยากรู้จักพระเจ้า ฉะนั้นพี่น้องคะอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะสามารถทำได้ เรื่องของการแชร์นะคะสิ่งที่เราคิดว่าจะทำให้คนได้ยินข่าวประเสริฐของพระเจ้าเวลาพี่น้องแชร์คำสอนของพระเจ้าออกไปเวลาพี่น้องแชร์ไลฟ์สดของทางคริสตจักรออกไปแชร์พระวจนะของพระเจ้าออกไปพี่น้องคะแค่พี่น้องกด1คลิก เท่านั้นเองค่ะพี่น้องอาจจะมีคนมากมายอีกหลายๆคนที่ได้รู้จักผ่านพระเจ้าที่ได้รู้จักกับพระเจ้าผ่านชีวิตของพี่น้องก็ได้ เอเมนไหมคะพี่น้องพี่น้องใครตั้งใจบ้างว่าวันนี้นะคะเราตัดสินใจแล้วว่า เราสามารถทำส่วนเล็กๆของเราได้ด้วยการแชร์นะคะไม่ว่าจะเป็นคำสอนไลฟ์สด นะการสอนพระคัมภีร์ข้อพระคัมภีร์ต่างๆให้กับคนที่เรารู้จักเพื่อให้คนเหล่านั้นได้มารู้จักกับพระเจ้าใครตั้งใจบ้างคะว่าเราทำสิ่งเล็กๆที่มีผลยิ่งใหญ่แบบนี้ด้วยกันเอเมนนะคะ เมื่อวานนี้ฝน ได้มีโอกาสได้ แวบนะคะไปได้มีคนพาฝนไปทักทายนะคะเหล่าศิลปินด้วยนะคะที่มาร่วมในงานนะคะแล้วฝนเจอท่านหนึ่งนะคะที่จริงๆแล้วมีผลกับชีวิตของฝนมากนะยังไม่เราไม่มีโอกาสได้คุยนะคะแค่แบบเห็นเพราะว่ามีคนมากมายนะคะ ท่านนั้นคือพี่ปูอัญชลีจงคดีกิจนะคะไม่แน่ใจพี่น้องเคยฟังคำพยานฝนหรือเปล่านะคะว่าฝนนะเป็นคนหนึ่งนะคะที่อ่านใบปลิวคำพยานชีวิตของพี่ปูอัญชลีจงคดีกิจนะคะเราก็รับเชื่อนะคะตอนนั้นเป็น FC พี่ปูนะคะแล้วก็อ่านใบปลิวเล็กๆแผ่นนั้นแล้วตัดสินใจเชื่อเพราะคำพยานของพี่ปูนะคะแล้วก็ทำให้ได้เราได้มาเป็นเราในทุกวันนี้นะคะมาเป็นลูกของพระเจ้าในวันนี้นะคะฉะนั้นพี่น้องคะใครจะรู้นะคะว่า คำพยานชีวิตของพี่น้องนะคะการเป็นพยานของพี่น้องการ ประกาศข่าวประเสริฐของพี่น้องอาจจะทำให้คนมากมายมารู้จักกับพระเจ้าก็ได้นะใครอยากเป็นคนนั้นบ้างคะที่ให้ชีวิตของเราได้เป็นพรแก่คนมากมายเอเมนนะคะเราจะเป็นท่อพระพรแก่คนมากมายเอเมนไหมคะ นะคะ ขออนุญาต เข้าเรื่องนะคะวันนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องนะคะแล้วก็จริงๆอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของคำเทศด้วยนะคะในวันนี้ ค่ะก็มีรูปรูปหนึ่งนะคะที่อยากจะชวนพี่น้องดูเรามาดูวิวด้วยกันก่อนนะคะ ค่ะ มีรูปรูปหนึ่งนะคะที่ฝนอยากชวนพี่น้องดูนะคะเป็นรูปของต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะเป็นดอกซากุระนะคะที่เราเรียกว่าซากุระอันนี้เป็นดอกซากุระที่ ภูลมโลนะคะเมื่อต้นปีใหม่ปีที่แล้วนะคะฝนก็ได้มีโอกาสไป ดูทุ่งซากุระที่ใหญ่ที่สุดนะคะที่ภูลมโลนะคะระหว่างที่เราเดินทางไปนะคะกว่าพอเราไปเห็นเนี่ยนะก่อนที่เราจะเดินทางไปเห็นต้นสวยๆแบบนี้เนี่ยโอ้เราก็ต้องผ่าน หนทางที่ยากลำบากนะคะเราต้องตื่นกันตั้งแต่ตี 5นะคะแล้วรถต้องใช้รถโฟร์วีลรถกระบะขึ้นไปนะคะทางมันก็กว่าจะไปถึง ดูความสวยงามเนี่ยทางมันก็ขรุขระขรุขระนะคะ ทางที่ไปมันก็ไม่ได้สวยงามเลยนะคะแล้วเราก็ลุ้นอยู่นะคะว่าเอ๊ะเมื่อไหร่นะเราจะไปเจอทุ่งที่แบบมีซากุระเยอะๆสวยงามแบบนี้นะคะระหว่างที่เดินทางไปก็เจอทั้งแบบ ทุ่งหญ้าดินโคลนดินแห้งนะคะแล้วก็ ทุ่งหญ้าที่มันรกๆนะคะเจอวัชพืชเจออะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะกว่าจะไปถึงต้นไม้ที่สวยงามเหล่านั้นนะคะ พอไปถึงนะคะทุ่งที่เขาบอกว่าเนี่ยแหละเป็นทุ่งที่จะมีต้นซากุระนะคะสวยๆนะคะเขาก็ไปถึงเขาก็จอดรถนะคะ ไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เห็นชัดเจนนะคะว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะคะเราก็ต้องเดินไปอีกนะคะแล้วก็ไปเห็น ต้นหญ้ามากมายเลยนะคะกว่าเราจะเดินไปนะคะสุดท้ายเราเดินไปเจอต้น ซากุระต้นสักครู่นี้นะคะแล้วเราก็เห็นนะคะว่าใต้พื้น ลองฉายภาพอีกทีหนึ่งได้ไหมคะ ใต้พื้นต้นซากุระนะคะก็มีหญ้ามีเศษกิ่งไม้มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ มี วัชพืชนะคะมีกิ่งไม้แห้งมีอะไรที่มันรก ตาไปหมดเลยนะคะ นะแต่เวลาเราไปดูต้นซากุระเนี่ยเราก็ไม่ได้ดูที่วัชพืชเหล่านั้นใช่ไหมคะเราไม่ได้ดูที่เศษไม้กิ่งแห้งนู่นนี่นั่นที่เราเดินเหยียบไปสิ่งที่เราไปดูคือเราไปดูต้นซากุระต้นนี้ที่มันเบ่งบานมันเติบโตแบบ ออกผลดอกออกดอกใช่ไหมคะแล้วมันสวยงามแบบนี้นะเวลาถ่ายรูปเราก็ถ่ายที่ต้นซากุระแบบนี้ใช่ไหมคะ นะคะพี่น้องที่ยกตัวอย่างให้พี่น้องได้เห็นรูปของต้นซากุระต้นนี้ค่ะเพราะอยากให้พี่น้องได้เห็นภาพว่า แม้ว่า รอบๆข้างนะคะของต้นซากุระจะเป็นอย่างไรนะคะพี่น้องแต่สำคัญนะมันอยู่ที่ ต้นซากุระนั้นนะคะ ไม่ว่าวัชพืชมันจะเยอะแค่ไหนนะคะมันจะมีกิ่งไม้เศษไม้หรือดินอะไรที่มันดูไม่สวยงามนะคะแต่สิ่งที่ เราจะต้องโฟกัสคือเราโฟกัสที่ต้นซากุระต้นนั้นนะคะวันนี้อยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้องในหัวข้อคำเทศนาว่า จงเบ่งบานนะคะและจงเกิดผลในที่ที่พระเจ้าปลูกคุณไว้ นะคะ พี่น้องคะใครอยากเป็นเหมือนต้นไม้นั้นบ้างคะใครอยากเป็นเหมือนต้นซากุระต้นนั้นบ้างคะที่วันหนึ่งนะคะเราจะเติบโตเป็นเหมือนต้นไม้ต้นนั้นที่เบ่งบานนะคะเกิดผลออกเกิดดอกออกผลนะคะเป็นที่ที่ เป็นต้นที่สวยงามใครเห็นก็รู้สึกชื่นชมและได้รับความสุขใครอยากเป็นต้นไม้ที่เบ่งบานแบบนั้นบ้างคะเอเมนขอบคุณพระเจ้านะคะ พี่น้องคะ ในการที่จะ ในแต่ละวันที่เราเผชิญอยู่นะคะพี่น้องหลายครั้งเนี่ยเราจะพบว่าในหลายๆที่นะคะที่เราอยู่ในที่ที่เราไปไม่ว่าจะ ในบริษัทที่เราอยู่นะคะในคริสตจักรที่เราอยู่ในที่ที่เราทำงานนะคะ หรือในครอบครัวในบ้านของเราก็ตามนะคะมีหลายอย่างนะคะที่เราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจเรานะคะมันไม่ได้ทำให้เราพึงพอใจเลยนะคะ เราอาจจะเวลาเราไปที่ทำงานเราอาจจะทุกวันนี้เราอาจจะได้ทำงานที่เราไม่ชอบนะคะทำงานที่เจอแต่เพื่อนร่วมงานที่ไม่ดีหลายคนบอกหัวหน้าก็ไม่ดีเพื่อนร่วมงานก็ไม่ดีสวัสดิการก็ไม่ดี นะคะหรือนะอยู่บ้านเรารู้สึกว่าไม่แฮปปี้กับบ้านที่เราอยู่ไอ้นั่นก็คับแคบไปไอ้นี่ก็รกนะคะเราอาจจะรู้สึกไม่พึงพอใจในที่ที่เราอยู่นะคะพี่น้อง จริงๆแล้วนะคะถ้าเราจะมองอะไรไม่ดีนะคะถ้าเรามองหาแต่สิ่งไม่ดีเราก็จะพบแต่สิ่งไม่ดีพี่น้องว่าจริงไหมคะ เวลาเราไปดูเนี่ยทุ่งซากุระเนี่ย นะจริงๆต้นซากุระที่มันเบ่งบานมันมีอยู่แค่ จำนวนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ แต่ไอ้ระหว่างทางที่เราไปเราเจอแต่วิวที่มันไม่ได้สวยงามอะไรเลย ถามว่าเวลาเราไปดูต้นไม้ที่เบ่งบานหรือเราดูต้นไม้ที่มันไม่สวยงามค่ะพี่น้อง เราคงจะเลือกดูต้นไม้ที่มันสวยงามที่มันเกิดดอกออกผลใช่ไหมคะเช่นเดียวกันนะคะพี่น้องเวลาเราใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะก็อยากที่จะให้พี่น้องนะคะโฟกัสนะคะแต่สิ่งที่พระเจ้าอยากที่จะให้เราโฟกัสสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เรามองนะคะพี่น้องคะเพราะว่าถ้าเรามีความคิดแง่ลบนะคะพี่น้องถ้าเรามองแต่ส่วนไม่ดีเราไปที่ไหนเราก็เจอแต่สิ่งที่ไม่ดีจริงไหมคะ ถ้าความคิดเราเป็นความคิดแบบลบๆเราไปที่ไหนเราก็จะไปแบบลบๆถ้าเราไม่พอใจที่นี่เราย้ายไปที่อื่นเราก็ เจอแต่เรื่องเราย้ายไปที่ใหม่แล้วก็เจอแต่เรื่องลบๆอยู่ดีนะคะ ฉะนั้นพี่น้องคะเราลองสังเกตตัวเราเองดูนะคะว่าเวลาเราเจออะไรเนี่ยเรามักจะเจอเรื่องนั้นแบบซ้ำๆซ้ำๆใครสังเกตตัวเองบ้างคะ เรามักจะเจอเรื่องแต่ซ้ำๆซ้ำๆเดิมนะเราไปที่ไหนแล้วก็เจอแต่ปัญหาแบบเดิมๆนะคะนั่นเพราะว่า พระเจ้านะคะไม่ได้สนใจที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ให้เรานะพี่น้องแต่พระเจ้าสนใจที่จะเปลี่ยนใครคะ เปลี่ยนตัวเรา พระเจ้าสนใจที่จะเปลี่ยนตัวเรามากกว่าที่จะเปลี่ยนสถานการณ์เอเมนไหมคะพี่น้องนะคะในคำเทศนาของ ท่านอาจารย์ธงชัยนะคะเมื่อวัน แรกที่มีการจัดพิธีไว้อาลัยนะข้าพเจ้าจำได้นะคะแล้วก็จริงๆเป็นประโยคที่ข้าพเจ้าเคยได้ยินมาแล้วนะคะ ตัวอย่างง่ายๆอย่างในคริสตจักรเนี่ยค่ะพี่น้องอาจารย์พูดอย่างหนึ่งนะคะบอกว่าคริสตจักรนะไม่ใช่พิพิธภัณฑ์ของคนดีนะคะ ไม่ใช่ที่ที่มีแต่คนที่ดีไม่มีข้อบกพร่องทุกคนสมบูรณ์แบบไม่ใช่นะคะพี่น้อง แต่คริสตจักรนะคะเป็นที่ที่เหมือนกับโรงพยาบาลนะคะเป็นที่ที่คนที่รู้ตัวว่าตัวเองป่วย มาอยู่รวมกัน นะเรารู้ว่าเราเป็นคนบาป และเรารู้ว่าเราต้องการหมอเรารู้ว่าตัวเองป่วยและเราต้องการหมอเพราะเราอยากจะหาย เป็นที่ที่คนยอมรับว่าเราเป็นคนบาปและอยากจะได้รับการไถ่ เราไม่อยากจะมีชีวิตแบบเดิมๆนะคะโรงพยาบาลเช่นเดียวกันใช่ไหมเป็นที่ที่คนยอมรับว่าตัวเองป่วยแล้วเข้ามาหาหมอเพื่อรับการรักษาและเขาจะมีชีวิตที่สุขภาพแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆและหายในที่สุดเอเมนไหมคะพี่น้องคริสตจักรก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นที่ที่ คนที่สมบูรณ์ไม่อาจจะไม่สมบูรณ์แบบมาอยู่รวมกัน แต่ เขา ยอมรับว่าเขาต้องการการรักษาเยียวยาฝ่ายวิญญาณที่มาจากพระเจ้าและเมื่อเขามาแล้วเขาจะได้รับการรักษาให้หายและมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมเอเมนไหมคะพี่น้อง เอเมนนะคะอย่าง ช่วงโควิดเนี่ยเราจะรู้เลยนะคะว่าอย่างโควิดช่วงนี้โอไมครอนเนี่ยบางคนไม่มีอาการใช่ไหมคะ บางคนไม่มีอาการถ้าไม่ไปหาหมอไม่ไปตรวจที่โรงพยาบาลก็แทบจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยป่วย นะคะ แล้วบางทีก็ไปแพร่คนอื่นต่อด้วยซ้ำไปแต่ คนที่รู้ว่า พอคนเริ่มมีอาการแล้วแต่คนนั้นบอกว่าฉันไม่อยาก ไปแพร่ให้คนอื่นฉันไม่อยากป่วยฉันอยากหายก็มาหาหมอที่โรงพยาบาลมารับการตรวจแล้วก็รับการรักษาให้หาย ในสังคมข้างนอกยังมีคนอีกมากมายเลยนะคะพี่น้องที่เขาไม่รู้ว่าเขาป่วยฝ่ายวิญญาณ เขายังไม่รู้ว่าเขา เป็นคนบาป แล้วใครจะไปบอกเขาคะพี่น้อง พี่น้องว่าใครควรจะไปบอกเขาคะ เราเอเมนนะคะพี่น้องเราจะไปบอกเขาด้วยกันเอเมนไหมคะ นะคะว่า ถ้าเขาอยากหายฝ่ายวิญญาณขอให้เป็นเรานะคะที่ไปช่วยเขานะคะ กลับมานะคะพี่น้องนะคะว่าหลายครั้งนะคะที่เรามองไปสถานการณ์รอบข้างแล้วดูเหมือนไม่เป็นที่น่าพึงพอใจเลยนะคะหลายคนอาจจะท้อใจไม่ได้เงินเดือนสูงเหมือนคนอื่นหลายคนอาจจะเสียใจเป็นโสดนะอยู่ปัจจุบันเพื่อนแต่งงานมีลูกไปหมดแล้วนะหลายคนทุกข์ใจธุรกิจไม่เติบโตอย่างที่ควรจะเป็นนะคะแต่พี่น้องคะไม่ว่าความเสียใจความทุกข์ใจความท้อใจเหล่านี้มันช่วยเปลี่ยนแปลงสถานการณ์อะไรให้ดีขึ้นไหมคะพี่น้อง ไม่นะคะพี่น้องความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้ช่วยเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้ดีขึ้นเลยนะคะถ้าพี่น้องอยากเห็นบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงและเกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้องนะคะสิ่งที่พี่น้องต้องตัดสินใจทำนะคะคือ ลุกขึ้น ลุกขึ้นนะคะและ เติบโต และเกิดผล และ ฉายแสงและเบ่งบานในที่ที่เราอยู่ ไม่ว่ารอบข้างเราจะเป็นอย่างไรไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรไม่ว่าหัวหน้าเราจะเป็นอย่างไรไม่ว่าลูกน้องเราจะเป็นอย่างไรไม่ว่าจะคู่สมรสสามีภรรยาหรือลูกเราจะเป็นอย่างไร เราสามารถที่จะตัดสินใจที่จะลุกขึ้นเติบโตและฉายแสงในที่ที่เราอยู่ได้เอเมนไหมคะพี่น้อง นะคะเราต้องเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดที่เราจะเป็นได้เอเมนไหมคะ เอเมนนะคะ มี3ขั้นตอนนะคะที่อยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้องนะคะว่า จะทำยังไงให้เราเกิดผลและเบ่งบานในที่ที่เราอยู่นะประการที่1นะคะพี่น้อง เมื่อพระเจ้าหว่านเราในดินที่ไหนนะคะให้เราฝังตัวนะคะ และหยั่งรากและเติบโตขึ้นที่นั่นนะคะฝนใช้ ตัวย่อว่า SBC นะคะเหมือน Stream of Blessing Church นะคะ SBC S ตัวแรกนะคะคือ Sow and Grow นะคะก็คือว่า Sow แปลว่าหว่านนะคะ Grow แปลว่าเติบโตขึ้นพี่น้องคะไม่ว่าพระเจ้าหว่านเราลงที่ไหนพระเจ้าให้อยู่ในบริษัทที่ไหนในเวลานี้พระเจ้าให้เราอยู่เติบโตอยู่ในคริสตจักรที่ไหนพี่น้องคะเราต้องตัดสินใจว่าเราจะหยั่งรากลึกนะคะและจะเติบโตขึ้นที่นั่นเอเมนไหมคะพี่น้อง นะคะให้เราฝังตัวหยั่งรากและเติบโตขึ้นที่นั่นนะคะในพระธรรมลูกานะคะบทที่8นะคะข้อ4ถึงข้อ8นะคะจะเป็นอุปมาเรื่องของผู้หว่านพืชนะคะอุปมานี้พูดถึงอะไรนะคะตอนที่พระเยซูนะคะไปอยู่กับท่ามกลางฝูงชนนะคะพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงว่าพระเยซูสอนเรื่องอุปมานะคะพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าเมื่อมหาชนมาอยู่พร้อมกันและเมื่อผู้คนจากเมืองนั้นเข้ามาหาพระองค์นะคะพระองค์ก็ตรัสเป็นอุปมาว่า มีคนหนึ่งออกไปหว่านเมล็ดพืชเมื่อเขาหว่านนะเมล็ดก็ตกตามหนทางจึงถูกเหยียบย่ำและนกในอากาศก็มากินเสียอันนี้ แบบแรกนะคะ ประการที่สองนะคะต่อมานะคะบอกว่า นะคะ บ้างตกที่หินเมื่องอกขึ้นแล้วก็เหี่ยวแห้งไปเพราะที่ไม่ขึ้น นะคะ บ้างตกนะคะ โทษค่ะเพราะที่ไม่ชื้นนะคะเมื่องอกขึ้นแล้วก็เหี่ยวแห้งไปเพราะที่ไม่ชื้นนะคะบ้างตกกลางหนาม นะคะก็งอกหนามก็งอกขึ้นมาปกคลุมนะบ้างตกที่ดินดี จึงงอกขึ้นเกิดผลร้อยเท่าเมื่อพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้วจึงทรงร้องบอกว่าใครมีหูจงฟังเถิดนะคะพี่น้องคะใครมีหูบ้างคะห้องนี้ ไหนลองจับดูนิดได้ไหมคะเรามีหูไหมคะนวดหูเราหน่อยนะคะ <laughs> เราก็จะฟังได้ดีขึ้นนะคะโอเคนะใครมีหูจงฟังเถิดนะคะพระเยซูบอกอย่างนั้นนะคะพระเยซูบอกให้เราฟังอะไรนะคะพระเยซูพูดถึงอุปมานะคะในข้อ11นะคะบอกว่า ในพระธรรมลูกานะคะบทที่8นะคะข้อที่11นะคะบอกว่าอุปมานั้นหมายถึงอย่างนี้นะคะเมล็ดพืชหมายถึงพระวจนะของพระเจ้าที่ตกตามหนทาง หมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วมารมาเอานะคะมารมาชิงเอาพระวจนะไปจากใจของเขาเพื่อไม่ให้เขาเชื่อและรับความรอดนี่คือ เมล็ดนะคะที่ตกตามหนทางนะคะข้อ13นะบอกว่าที่ตกบนหินนั้นหมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วก็รับพระวจนะนั้นด้วยความยินดีแต่ไม่มีรากเชื่อได้เพียงแค่ชั่วคราวนะคะ เมื่อถูกทดลองก็หลงไป ที่ตกลงกลางหนามหมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วและขณะที่ดำเนินชีวิตอยู่ความกังวลทรัพย์สมบัติและความสุขนานของชีวิตนี้ก็รัดพวกเขาจนทำให้ผลไม่เติบโต นะคะ แต่นะคะในข้อ15บอกว่าที่ตกในดินดีหมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้าแล้วจดจำไว้ด้วยใจที่ซื่อสัตย์และดีงามนะคะจึงเกิดผลโดยความทรหดอดทน นะพี่น้อง พระคัมภีร์นะคะที่เกี่ยวกับเรื่องการหว่านและการปลูกมีอยู่หลายข้อด้วยกันนะคะและข้อนี้นะคะเป็นภาพที่ทำให้เราเห็นนะคะพี่น้องเมล็ดคือใครเมล็ดนี่หมายถึงใครคะพี่น้อง เมล็ดหมายถึงอะไรคะ เมล็ดที่นี้หมายถึงอะไรคะหมายถึงข่าวประเสริฐใช่ไหมคะที่มาตกอยู่ในหัวใจของเราแต่ละคนนะคะพี่น้องข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นั้นนะคะเป็นเมล็ดที่ตกในดินที่ดีเอเมนไหมคะพี่น้องนะคะเรากำลังจะเกิดผลเอเมนไหมคะนะคะ เพราะเราเป็นเมล็ดที่ตกในดินที่ดีนะคะ ข้าพเจ้ามีภาพให้ดูด้วยกันนะคะภาพของคนที่หว่านนะคะมีผู้ชายนะคะออกไปหว่านใช่ไหมหว่านเมล็ดพืชเวลาลูกหว่านออกไปเนี่ยนะคะสมัยก่อนเป็นหว่านเนี่ยก็คือโปรยออกไปใช่ไหมคะไม่รู้หรอกว่าเมล็ดเนี่ยมันจะปลิวไปตกที่ไหนใช่ไหมคะ คือพระเยซูกำลังจะ หนุนใจนะกำลังสอนนะคะว่า เมล็ดนะคะว่าไปตกที่ไหนนะคะ แล้วก็ถ้าไปตกที่ หนทางนะคะก็บางทีมานะคะเหมือนมีนกมาคาบเมล็ดไปใช่ไหมมันก็ไม่เกิดมันก็ไม่สามารถหยั่งรากได้นะคะถ้าไปตกที่บนหินใช่ไหมคะ มันอาจจะหยั่งรากได้นิดเดียวมันไม่มีความชื้นยากรากมันแบบลงไปไม่ได้ลึกใช่ไหมคะเวลาเจอการทดลองอะไรนิดๆหน่อยๆเจอการทดสอบหน่อยก็ หลงไปนะคะคือเลิกเชื่อไปนะคะส่วนเมล็ดนะคะที่ตกอยู่กลางหนามนะคะคือคนที่เชื่อนะคะหยั่งรากลงได้นะคะแต่เติบโตได้ไม่เต็มที่ใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรคะมาเจออุปสรรคเจอขวากหนามเจอพงหนามนะคะก็เติบโตได้ไม่เต็มที่แต่เมล็ดที่ตกในดินดีนะคะจะสามารถขึ้นต้นนะคะแล้วเกิดดอกออกผลได้อย่างงดงามนะคะมีอีกภาพหนึ่งในพระคัมภีร์ที่พูดถึงเรื่องของการปลูกไว้นะคะในพระธรรมแมทธิวบทที่13ข้อ31ถึง32นะคะเป็นเรื่องของอุปมาของเมล็ดพืชนะคะ พระองค์นะคะก็คือพระเยซูยังตรัสอุปมาอีกหนึ่งเรื่องนะให้เขาทั้งหลายได้ฟังว่าแผ่นดินสวรรค์เปรียบเสมือนเมล็ดมัสตาร์ดนะเมล็ดหนึ่งนะคะซึ่งคนหนึ่งเอาไปเพาะลงในไร่ของตนเมล็ดนั้นเล็กกว่าเมล็ดทั้งปวงนะแต่เมื่องอกขึ้นแล้วก็ใหญ่กว่าผักอื่นนะคะและเติบโตขึ้นเป็นต้นไม้นะจนนกในอากาศมาอาศัยทำรังนะและอาศัยอยู่ตามกิ่งก้านของต้นไม้นั้นๆได้นะคะพี่น้องคะคำว่าแผ่นดินสวรรค์นะคะก็คืออาณาจักรของพระเจ้านั่นเองนะคะอาณาจักรของพระเจ้านะก็เริ่มต้นจาก เมล็ดพันธุ์เมล็ดหนึ่งนะคะซึ่ง ในพระวจนะตอนนี้นั้นพระองค์กำลังจะหมายถึงพระเยซูนั่นเองนะคะเมล็ดเดียวนะคะที่ตายลงนะคะเมล็ดเดียวที่ถูกฝังลงนะคะกลับกลายเป็นต้นไม้ขึ้นใหญ่แผ่นดินพระเจ้าก็เริ่มจากเมล็ดเดียวคือพระเยซูคริสต์นะคะพระเยซูนะคะก็ เริ่มจากพระองค์นะคะและพระเยซูก็สอนสร้างสาวกนะทั้ง12คนนะคะและสาวกทั้ง12คนนั้นนะคะก็ประกาศนะคะแล้วก็นำสร้างสาวกต่อนะแล้วก็มาเป็นคริสตจักรในทุกวันนี้นะคะพี่น้องเราเองนะคะพี่น้องนะคะก็จะเป็นหนึ่งเมล็ดพันธุ์นั้นเช่นเดียวกันนะคะที่เมื่อถูกฝังลงนะคะตายนะคะ ต่อตัวเองนะคะแล้วก็งอกขึ้นเป็นต้นอ่อนขึ้นใหม่นะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่นะที่เกิดผลงอกงามนะจน สามารถที่จะให้นกกามาอาศัยที่กิ่งก้านได้พี่น้องใครอยากจะเป็นต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นบ้างคะพี่น้องเอเมนนะคะ มีพี่น้องเห็นรูปไหมคะนะรูปต้นไม้ใหญ่นะคะต้นไม้ใหญ่นะคะพี่น้องเห็นไหมคะต้นไม้ต้นนี้มันเริ่มจากเมล็ด เล็กๆเม็ดเดียวเองนะคะเมล็ดเล็กๆเม็ดเดียว พี่น้องคะต้นไม้ทุกต้นในโลกนี้ล้วนเกิดจากเมล็ดเล็กๆแค่นั้นเองนะคะ หนึ่งเมล็ดนะคะสามารถเกิดดอกออกผลได้อย่างมากมายนะคะ